สอนวิธีการพับกะโหลกแบบเคลื่อนไหวได้แบบนี้นะคะ ขยับได้แบบนี้ไปดูวิธีการทำกันเลย กระดาษที่ใช้นะคะ ขนาด 15 x 15 เซนติเมตรนะคะ พับครึ่งนะคะ จากนั้นนะคะก็พับครึ่งของครึ่งแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็พับครึ่งแบบนี้เข้ามาแบบนี้ค่ะ กรีดให้มีเป็นเส้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะคลี่กระดาษออกมานะคะ แล้วก็พับครึ่งนะคะ อีกแนวหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเราจะทำเหมือนกันเหมือนเมื่อกี้นะคะวางกระดาษแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะพับนะคะ กระดาษเข้ามาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ พับเหมือนกันนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นการมาร์กเส้นนะคะ นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็กรีดให้เป็นเส้นนะคะ นี่ค่ะจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะคลี่กระดาษออกมานะคะ ให้กระดาษอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ พับเข้ามานะคะ เป็น2ตอนแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะ จากรอยมาร์คที่เรามาร์คไว้นะคะ ฝั่งนี้ก็3นะคะ กระดาษจะทับกันแบบนี้พอดีค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็พลิกกระดาษนะคะ มาอีกฝั่งนึง พับนะคะด้านข้างเข้ามาแบบนี้นะคะ ด้านบนด้านล่างนะคะ ให้ประกบกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็คลี่กระดาษออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ดันแล้วก็พับกระดาษให้กระดาษอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็คลี่อีกฝั่งหนึ่งมา พับจะได้กระดาษออกมาแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันนะคะ ด้านบนก็นี่นะคะ ดันแล้วก็พับแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ดันตรงนี้นะคะ แล้วก็พับค่ะจากนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ พับลงมาค่ะ สองฝั่งนะคะ พับเหมือนกันค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย จากนั้นนะคะ เราก็จะดึงกระดาษนะคะ ออกมาแบบนี้นะ นี่นะคะ ดึงออกมาแบบนี้ค่ะ นี่กระดาษตรงนี้ก็จะดึงออกมาแบบนี้นะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ เราก็จะพับเข้ามาแบบนี้ค่ะจะมีรอยมาร์คที่เราทำไว้นะคะ ก็ออกมาแบบนี้ และดันส่วนที่เกินออกมานี่นะคะ ให้เข้าไปด้านในค่ะ แบบนี้นะ นี่ค่ะ จัดให้กระดาษเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ถึงขั้นตอนของการตกแต่งแล้วค่ะ พับแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะใช้ปากกาเมจิกสีดำนะคะ วาดนะคะเป็นตา นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ระบายนะคะ จากนั้นก็ทำเป็นปากนะคะ เราก็ทำเป็นหยักๆแบบนี้นะ เป็นฟันของ กะโหลกของเรานะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ฝั่งนี้เราก็ต้องทำด้วยนะคะ จะได้เป็นปากนะคะ แบบนี้ค่ะ วาดโค้งๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวจะวาดจมูกนิดนึงนะคะ ง่ายๆแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การพับกะโหลกของเรานะคะ นี่ค่ะแบบนี้นะ อันนี้ก็สามารถขยับได้นะคะ ตรงนี้ค่ะแบบนี้ นี่ ก็พับไม่ยากนะคะ กะโหลกขยับได้ของเรานะคะ เอาไปใช้ตกแต่งวัน halloween ก็ได้นะคะ หรือสามารถจะใส่ของเป็น trick or treat ก็ได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ